สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมนาย Stardust ครับและเกมที่ชื่อว่า IB หรือว่า IB นั่นเองครับ เกมแนวสยองขวัญเกมหนึ่งเกมนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีเนื้อหาเป็นมาไงก็ดูคร่าวๆแล้ว ก็คือเป็นเด็กสาวไปเที่ยวในแกลเลอรี่หรือเปล่า แล้วก็หลงทางอะไรอย่างงี้มั้งเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ โอ้ดนตรีนี่บิวอารมณ์เลยทีเดียว Dearly Afternoon บ่ายวันหนึ่ง ท้องฟ้านั้นเป็นสีเทาๆมัวๆก็แปลมั่วๆครับผิดๆถูกๆ Ib แล้วก็ her parent แล้วก็พ่อแม่ของเธอนั้นนะ ไปที่ art gallery ก็แบบพวกงานแสดงศิลปะอะไรเงี้ย Did you remember everything Ib มีคนถามว่ามึงจำทุกอย่างได้หรือเปล่า Ib Oh do you have a handkerchief กระดาษเช็ดมือมั้ง รู้ไหม The one you got for you นี่น่าจะเป็นวันเกิดของอีฟด้วยมั้ง Keep it safe in your pocket โอเค Don't lose it ไม่รู้อะไรเอาใส่ในกระเป๋าของเธอ น่าจะผ้าป่ะ โอเค นี่ก็คืองานแสดงแกลเลอรี่ที่ว่า Well we are this is your first time in เป็นเวลาเป็นครั้งแรกที่เธอมาใน Art Gallery ใช่ไหม If See an exhibition for มันนี้ไม่รู้แม่งเนมกัวต้าอะไรสักอย่าง and they don't just think โอ้ไอสัตว์ I don't do that even enjoy ขอให้สนุกนะอีฟ นี่น่าจะเป็นพ่อนะครับ Should we get to the reception this Oh yes let's get อะไรสักอย่าง เข้างานหรือเปล่าแบบเข้างานต้องมีสมัครลงชื่ออะไรแบบนี้Want to go on ahead really if oh alright อยากไปแล้วใช่ไหมแปลมั่วๆนะครับ Sure you could already โอเค ปล่อยแม่ง เฮ้ย เดินได้แล้ว กดอะไรบ้างวะเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเลย ดึงอ๋อฮัมฮัมอะไรวะเนี่ย Lady taking newspaper ผู้หญิงอ่านหนังสือ It's night bright outside โอ้ จุดจุดมึงเป็นไอ้โต๊ดปะวะ จุดจุด Tower โอ้ you know word Worry นี่เป็นชุดเสื้อผ้านะครับ Date of the video sofa เฮ้ย On table loaded yes ภาพโคตรใหญ่เลย You don't know this word เอาเหี้ย ผมเบาเสียงหน่อยเดี๋ยวมั้ง สัตว์ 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 เหี้ย เสียงเพลงเงียบไปเลยครับเนี่ย No พ่อแม่ ไอ้ สัตว์เอ้ย ประดับเหี้ยตอนนี้วะเนี่ย No one around โอ้โห ช่วงเวลาคนลุกอู้ โอ้ย กูจะปิดตาตัวเองแล้ว ไม่กูไม่อยากได้ยินเสียงอะไรเลย เอ้ยกวนมาที่เดิมแล้วเนี่ยทำไมตรงกลางมันเหมือนเดิมวะ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้เดินไป ไม่ต้องสนใจสิ่งรอบด้านอ่ะ เดินไปอย่างเดียวเยกไอ้ที่นี่ อู้ โอ้โหใจตก สะดุดรัก ไอ้เหี้ยกลัว กลัวจริงๆนะครับเราต้องหาเรื่องพูดกลบเกลื่อนเพื่อปิดบังความกลัวเอาเหี้ย วนมาที่เดิม ไม่ พ่อกับแม่หายไปไหน โอ้ย กูไม่อยากเล่นนานกันนี้แล้วอะ save โอ้มี save ด้วย เฮ้ย หนีออกไม่ได้นี่บอกอะไรมาเนี่ย Enter Escape X Check Inventory Shift Key Return to Title No เรามี Handkerchief อยู่อันหนึ่งจะไปกลัวอะไร แม่งเอ้ย มันมีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นอีก อ้าว เอาสัตว์ เฮ้ยตอนแรกตรงนี้มันมีรูปปั้นใช่หรอ ใช่หรือเปล่า เอ้ย ไม่กูไม่อยากพบเจออะไรที่ ตกใจอีกแล้ว แต่ ผมพยายามทำใจผมให้ สงบก่อน โอ้ลูกตาคนวอรี่พอง กูวอรี่เนี่ย Don't worry อ๋อรูปปั้นอยู่ตรงนี้นี่หว่า แม่งเอ้ย แม่เหมียว แป๊บหนึ่งครับผมไปเปิดไฟเดี๋ยว โอเคมาแล้วไปเปิดไฟในห้องมา แม่ง น่ากลัวโคเฮ้ย อู้ คำอีก fuck fuck ass looking my ass yes ไอสัตว์ โอ้ย Come eat come fuck eat fuck หนีไปทางไหน แม่งหนีออก ประตูทางเข้าไม่ได้เหรอรอยเท้าคน no เอ้ย what is it Welcome to the world Container แต่ดึงฮูลิงเบเซอร์เฮียอะไรก็ไม่รู้ X X X ช่วยหนูด้วย ไอ้สัตว์เฮียเลย off split คุยเอ้ยคุยโอ What the fuck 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 กิกกิกกิก เอ้ย เชี่ย ไอสัตว์ กูบอกลำโพงจนจะสุดแล้ว กูไม่อยากได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว Fuck save ประตู แม่งล็อกประตูแม่งล็อก เอ้ย เชี่ยกูกลัววะ เสียงอะไรวะ วิ่งโดยไม่ต้องอ่าน เทคอะไร หยิบโรสมาแล้วโรสบิตักบิซาบอง เรดโรส โอ้ยโอ้ยทำไมอยู่ดีมันกระตุกงี้ เฟอร์กิกกิก โอ้ย เฮียแล้วจะขึ้นไปทางเก่าไงวะเนี่ย มา คำ คำ คำคำคำโอ้ผักว่า โอ้โห ใครวะเนี่ย ไอสัตว์กลัวหัวอ่างห่างหน้าจอก่อน เดี๋ยวได้ตกใจแน่ เดี๋ยวไม่อยากตกใจแน่ Something on the ground โอ้ กากสัตว์ ฟุตฟุต the I E F the fuck the here ก็ โอ้กูวิ่งแล้ว โอ้ย กูเล่นมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย กูอยากจบ part ตรงนี้เลย เอ้ย Fuck It's rock เซฟก่อน อ๋อแมลงแอน เอ้ย จะลวนลามกูเหรอ เดี๋ยวร้อยปีอะ เออ เออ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 ประตู ทะเลสีดำโดดไปดี มันกระโดดไม่เป็นเลย เออ ไอ้เหี้ยไอ้มือนี่ก็พยายามจะลวนลามกูอยู่นะ โอ้ เออ game over continue กิติผ่านไงวะเนี่ยโอ้ยสัส Fuck โอ้ย หนูกลัวแล้ว เนอ ไอ้ ของปริศนา คาถามนต์ดำ Beware the Eight คุยแม่งให้หมด บล็อก แมลง ปีเสื้อ สไปเดอร์แมน เอามาให้หมดกูรู้ chapter 1เฮียอะไรวะ chapter 2 last chapter ไม่ ตรงนี้ยังไม่เห็นหัวตัวเอง You can cross the whole floor. Can cross the whole floor. ก็ใช้แคมแกเร ไอ้สัส ไม่กูกลัว ตอนนี้นี่ โคตรกลัว แม่งเอ้ย โอ้ กระดาษ Shin Rose are know the weight of your right to know this word ทำไมมึงอ่านไม่ออกวะ เอ้ย ไอ้เหี้ย เสียงเพลงก็บิ้วจังเลย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เดินเบอร์ หนเกมนี้กูจะนอนหลับได้ไหมเนี่ย แม่งเอ้ย แม่นบอกอู ไม่ได้ล้ามอ่ะไม่ได้แอมฉันหรอกแก อิสล็อก ดันตกพังไม่ได้วะ พังประตู โอ้ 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 ถ้าตรงนี้ไม่ได้กูออกแล้ว นะครับ วันนี้เล่นแค่นี้ดีกว่า ลาไปก่อนครับ